แกะไหม
อ๋อ วันนี้บอก
โอ้ยนมเปรี้ยวอยู่กับแม่ ไปบ้าน
นัดกับหมอวัน
หนูนา
แม่ไม่สบายโอ้มีเพื่อนมาเยี่ยมไข้ด้วย
นี้ไง
ค่ะ ค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่บุญถินก
สวัสดีค่ะ
ถ้าดีขึ้นก็
กอกนะคะ ค่ะ มาเยี่ยมดู
ค่อยไป
มาเยี่ยมไข้เหรอ
หนูนานะคะ ไม่เห็นไปที่ร้านก็เลยมาดูว่าเป็นยังไงเนาะ
<laughs> เป็นไข้นิดหน่อยค่ะ
โอ้อีเปรี้ยวไปขี้เกียจอีก
อยู่กับลูกชาย
อีเปรี้ยวเอออีเปรี้ยวโง่อีเปรี้ยว
ก็เลยไม่ได้ไปเนาะไม่ได้ไปที่ร้าน
นู่น
โง่
ก็เลย
เปรี้ยวนอนสบายเลยกับแม่
มาดูว่าเป็นไรหรือเปล่าดีขึ้นไหม
เปรี้ยวนอนสบายเลยกับแม่
อ๋อ
อ่ะคือนะ
ถ้าดีขึ้นแล้วก็ โอ้ เอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปที่หน้าช่อง
เปรี้ยวนอนสบายเลยครับกับแม่ครับ
อยู่ไหนที่
มาอยู่มาดู เยี่ยมนมเปรี้ยวว่าจะไปตัดไหมบอก
เปรี้ยวนอนเสนียนะ
เปรี้ยวจะไปตัดไหมวันนี้แต่จะไปไหวหรือเปล่า
หลายคนยังไม่รู้พี่หนูนาเป็นอะไร
เป็นไข้นิดหน่อยค่ะ
พี่หนูนาเป็นไข้
เมื่อวาน
ไข้วิงเวียนศีรษะ
นะครับ เป็นไข้วิงเวียนศีรษะยังไงอีก
แต่ก็
จะเหมือนจะอ้วก
มันจะอ้วก
ค่ะก็ดี
อาการนะ
อาการ
จ้ะ
เมื่อวานก็ฉีดยาไปแล้วเนาะ
เป็นเมื่อวานใช่ไหมครับ
ฉีดยาแล้วฉีดยา
อีเปรี้ยวมันอ้อน
ฉีดยา
แก้
ชอบอ่ะอีเปรี้ยว
แล้ว
ค่ะคุณหมออนามัยมาฉีดยาให้
อีเปรี้ยวมันอ้อน
ฉีดยาที่อนามัยแล้ว
ค่ะคุณหมออนามัยมาฉีดให้
คุณหมออนามัยฉีดยาให้เนาะ
คือไปที่นั่นเองเลยใช่ไหม
หมอมานี่แม่บุญถิน
หมอมา
อ้าว
ค่ะ
กับแม่ดาไปเรียกหมอมา
เห็นแล้วมัน
อ้าวเหรอแม่บุญถินกับแม่ดาไปเรียกหมอที่อนามัยมาเลยแล้วหมอ
ไปเรียกหมอมา ค่ะ
ค่ะ
มายังไงทีนี้
หมอก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มา
อ๋อขี่มอเตอร์ไซค์มา แล้วมาฉีดยาให้
<laughs> เพราะว่าหมอบ้านก็อยู่ที่บ้านกกอกนี่แหละค่ะ
มาฉีดยาให้แล้วก็ให้กินยา
เรื่องอ้อน
หมอก็ไปทำงานอยู่ที่รพสตกกตูมนะ
อ้อนยายส่ง
อ๋อ
ก็เลยให้มา
ค่ะ
ไม่ใช่
ฉีดแล้ว แล้วก็เอายาให้กินแล้ว แต่ก็มาถามดูนะคะ วันนี้ว่า
คนจะเป็น
เป็นยังไงบ้างอะไรใช่ไหม
ดีไหมค่ะเป็นยังไงนะคะ
นอนพักผ่อนเอ้าไม่ได้กดอันนี้
มาติดตามดูอาการนะคะ <laughs> ค่ะ
ไม่ได้กด
ก็หน้าตาก็ดีขึ้นแล้วนะคะ คงจะ
ค่ะก็มีไข้นิดหน่อยค่ะมีไข้นิดหน่อยแต่กินยาอยู่
ดีขึ้นแล้วค่ะ ค่ะ
มีการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายนี่แหละปวดหัวเป็นไข้
ก็ ค่ะ
อ่อนๆ
อืม
ค่ะ ก็อยู่กับนมเปรี้ยวด้วยพอดีนมเปรี้ยวก็ไม่ได้ร้องด้วย
เปรี้ยว อีเปรี้ยว
อืม
อีเปรี้ยวมันไม่ร้องมันก็ไม่ร้อง
ถ้าพาไปมันร้องแน่เลย
อืม
ถ้าไม่เอามันไปมันร้อง
อืม
นั่นแหละ ก็เลยมาดูนะคะ
ว่าเซา
มาถามดูก็คง
ไม่เห็นออกไปใช่ไหม
ทีนี้พอหมอฉีดยาแล้วก็หลับเหรอ
หลับง่วงหลับลืมตาไม่ขึ้นหูไม่ได้ยินอะไรเลย
ง่วงเพลีย หลับ อ้าวจริงเหรอหูไม่ได้ยินเลยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบมีแต่ง่วงใช่ไหมมันก็เวลาจะหลับมันไม่ได้ยินอะไรเลย
อ๋อคือหลับสนิทไปเลย
คืนนี้หลับสนิทเลยไม่ตื่น
อืม
อืม
ฤทธิ์ยามั้ง
อ๋อ
อืม
ค่ะ
คือทั้งคนทั้งหมาอาการ
นี้ก็ <laughs>
พอกัน
อาการพอกัน
คน
ไอ้เจ้านี่นะก็
ไอ้
มาก็หลับสารพัด
ไปตอน
นี่
ท่า
มานะฮะ
ก็ไป
ไปทำหมันมา
ค่ะ
ไปทำมันมานะครับเจ้าน้อยเนี่ยฮะ
ไปทำหมันแล้วนะคะทำหมันแล้วก็วันนี้ก็
เจ้านมเปรี้ยวนะไปทำมันมานะครับ
ว่าจะไปตัดไหมอีกเนาะ
ค่ะ
เขาหมอนัด
โชว์นี้โชว์หนุ่มแล้วโชว์หนุ่มแล้วนน โชว์หนุ่ม
เที่ยว
มันเห็นสาวแน่ๆเลย
ทำหน้างงๆทำหน้างง
นู่นนู่นเห็นสาวหุ่น
เตี้ย เห็นเตี้ย
<laughs>
เป็นยังไงครับเป็นยังไง
เห็นสาว
ค่ะ
ฮะ ดีขึ้นหรือ
ตาดี
ก็
ยังดี
มากเลย
คงจะ
ขึ้นยัง
เห็นสาว
ดีขึ้นแล้วล่ะ เพราะว่า
หายเจ็บหรือยัง หายเจ็บยัง
ตามันเห็นสาวนั่นน่ะ
หายเจ็บหรือยัง
คงจะหายแล้วเนาะ
นี่ขนาดทำหมันมาแล้วนะนี่
เพราะว่า <laughs> ทำหมันมาแล้วก็ยังอยากไป
เดี๋ยวมันก็จะบอกว่าพี่เสือเราไปทำแบบผมมั่งดิ
<laughs>
จะ
มีพี่
โอ้
รู้ว่าเจ็บแค่ไหน
เสือนะคะ พี่เฟื่องแล้วก็แม่บุญถินนะคะมาเยี่ยม
โอ้อยากออกแล้วอยากไปแล้วเห็นสาว
ค่ะ
ไข้นะคะ
เห็นสาว
ไป
นั่น
อ้าว
อ
เห็นสาว
อ้าวอ้าวจะหลุดแล้วอ่ะ
า
อ๋อจะไปแล้วจะรู้แล้ว
เห็นสาวเห็นสาว
รุดนะจับกับพี่ต่อ
พี่ต่อปล่อยเขาก่อนเร็วปล่อยเขาก่อนปล่อยก่อนแป๊บนึงปล่อย
นะ
อ๋อปล่อยเชือกใช่ไหม
ก่อน ปล่อยแต่ตัวนี้ปล่อยแต่ข้างหน้านี่ปล่อยแต่ข้างหน้าเขาไปชิงช่องกัน
ไปไหน
เขาอยู่นานแล้ว
อ๋อ
แต่เห็นสาวนั่นแหละที่แน่ๆคือเห็นสาว
<chuckles>
เรื่องของเรื่องก็เห็นสาวนั่นแหละ
<laughs>
ค่ะ
เพราะว่าเป็นหนุ่มแล้วแต่ก็
พอดู
<chuckles> โอ้
ไปท่านี้สาว
ไปแล้ว
ไปท่านี้สาวจะว่ายังไงนี่
ไปชนเดี๋ยวไปชน
ไปหาสาวแล้วโน่นโน่นโน่นตามไปหาสาวแล้ว
ไปท่านี้สาวตกใจนะ
<laughs> ค่ะ ก็ไป
ไปท่านี้สาวจะตกใจใช่ไหม
อืม ก็อาการดีขึ้นแล้วนะคะหนู
เจอพี่ปู้
ค่ะ
นาค่ะ
หางกลับมาเลย
ดีขึ้นแล้วค่ะแม่ถิน
ดีขึ้นแล้ว
วิ่งหางตุกๆมาเลย
ไปแล้วหนนเห็นสาวแล้วหนไปแล้วโอ
ก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส้แล้วค่ะก็
ไปเลยยาว
น่าจะดีขึ้นแล้วนะคะตอนนี้
ไปแนบเลย เห็นดำด้วย วันนี้ซื้อแค่ให้เขานอน
อ๋อมันเห็นอีหลง
ซื้อแค่ไว้ให้เขานอน
ค่ะ
เออคือว่าจะถามอยู่ซื้อแคร่มาเท่า
เล่นค่ะ
ซื้ออีก
ไหร่
300 บาท
เออถูกมากเลยอ่ะ
อืม ถูกมากเลย
มันก็แค่เล็กๆเนาะแกไม่ทำใหญ่เนาะของแม่ถินก็ทำใหญ่เนาะ
<chuckles> ทำใหญ่
แต่มันก็พอดีแหละ 300 ให้นมเปรี้ยวนอน
ของแม่ถินกี่ร้อย
600
ของแม่ถิน600ทำใหญ่ลายสวยด้วยเนาะ
ลายสวย
อันนี้แค่เล็กเอง
ก็พอนั่งได้นี่ก็
ของแม่ถินแค่ใหญ่มากเลยเนาะ
<chuckles> ค่ะ ใหญ่มาก
แค่ใหญ่ อันนี้แค่เล็ก
แล้วก็สูงกว่านี้
หนูนาเป็นไงบ้างเป็นห่วงนะระวังไข้เลือดออกด้วยนะในสวนยางมียุงเยอะใช่ช่วงนี้ยุงเยอะด้วยนะครับผม
อ๋อในสวนยางมียุงเยอะ เป็นไข้อ่อนๆเฉยๆค่ะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วไม่ยอมกางมุ้งนอนด้วยนะ
ปวดหัววิงเวียน
อ้าวจริงเหรอ
ไม่ยอมกางมุ้งนอน
ตอนกลางคืนมันไม่มียุงหรอก
ไม่ค่อยมียุง
มี
เหรอ ตอนอยู่แต่ก่อนไม่มียุงนะตอนกลางคืน
น้ำแข็งตี้ค่ะ
ไม่ค่อยมียุงค่ะ
นมเปรี้ยวเป็นขันทีแล้ว
ผมเนี่ยเป็นคน
เคยดูค่ะ
ใช่
หน้าเขาเป็นคนไม่ชอบกาง
<chuckles>
ใช่
บ้านนอก
มุ้งไง
ครับตอนนี้นมเปรี้ยวเป็นขันทีแล้วนะ
เนาะบ่รู้จักบ้างภาพหลังนะคะ
อมเปรี้ยวได้เป็นขันทีแล้วแต่ก็ยังติดสาวอยู่ ฮอร์โมนยังไม่ลดมากเท่าไหร่
วิจิตรเอกมงคลนะคะวันเจ้า
ยังซ่าอยู่ ไปหาสาวเลย
วันเกิดเด็กไม่รู้สึก
นี่อันนี้
สาว
สองคลิปเนี่ย
เพื่อนๆก็มาเยี่ยมนะคะไม่เห็นออกไปข้างนอกสักทีใช่ไหม
ค่ะ ค่ะไม่เห็นออกไปก็เลยว่าจะมาดูอยู่
ค่ะ
แม่ถิตก็ไม่ได้มานะวันนี้ มาตอนบ่ายนี่ค่ะ พระเอกรักสาว
ถึงมาตอนบ่ายบ่
จ้า
เอาก๋วยเตี๋ยวนั้น แม่ดานะแกเอาใส่ถุงมาให้เขาไปกินก๋วยเตี๋ยวแกเลยบอกว่าฝากมาให้หนูนาหน่อย
ในไลน์อีกอันหนึ่งอยู่นะ ไลน์ส่วนตัวเนี่ย
ขอบคุณค่ะ กินแล้ว
แต่แรกจะไปเอาให้เจ้าอะแหละ
ค่ะ
แกเห็นค่อยแกเลยบอกว่าโอ้เอาไว้ให้
ถ้าไป
นิ้วมือ
แล้ว
พายเปรี้ยวไปแก้ไหมไม่ไหวก็วันพรุ่งนี้เข้าไปเนาะ
ทรยศ
พรุ่งนี้เข้าไปแล้วกัน
ไม่ไหวนั่งนะคะ
คุณหมอนัด ค่ำนี่แหละ
ดี
นัดวันไหนพรุ่งนี้
นัดวันนี้ค่ำ
โทรไปบอกแกดิ
อ๋อวันนี้จะไปหาหมออีกรอบหนึ่ง
โทรไปบอกแกดิ
พาเปรี้ยวไปหาหมอ
จะพาเปรี้ยวไปหาหมอ
ไปตัดไหมแต่ว่า
อ๋อ
โทรไปบอกหมอ
ถ้าแม่ไป
เดี๋ยวมาใหม่ครับแม่ถิ่น
สิโทร
ไม่ไหว
เบิง
ไปเลื่อนนัดหมอดิ
ก็เป็นเลื่อนวันพรุ่ง้นี้
เบิงเบิงแล ว
หรือโทร
โทรไปเลื่อน
คืออ้าว
เลือดวันพรุ่งนี้
อืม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 
อาภาพรนะคะอยู่เด้ออ้าวแม่ง
แผลก็แห้งดีอยู่
ไปไส อย่าเฝ้าไป <laughs> โอ้ย ค่ะ แม่งสายเลาะนะคะ
โอ้
ซิมซิมค่ะคนสารคาม
ย หน้าตาก็คงดูไม่ได้เนาะแม่จิ๋มเคยสวยบ่อยู่ในกล่อง
มักเลาะค่ะขอตัว ค่ะสวยอยู่ค่ะ
สวยที่หน้าดำ
เขาก็ยังบอกว่าเหมือนอาภาพรนครสวรรค์
หน้าดำปี้ๆอยู่นี่ล่ะ
<laughs> ขอตัวกลับก่อนเด้อจ้าทุกคนค่ะซิมซิมสบายดีนะคะ
อีลง อีลง อีลงอีลงอีลง
สมชายเข็มกัด
ทำอะไรกัน
มาซิมซิมดีครับค่ะ
ลงลง ลง ลง
เดี๋ยวไอ้ที่เราไปเอา
บัดนี้
ถ้าเราไม่ได้ถ่าย
ทางโน้นอาหลงมาเยี่ยม
โลกทั้งใบ
ถ้าเราถ่ายภาพนิ่งเก็บไว้
ให้เธอคนเดียวกลับมาอ๋อค่ะ
อาหลงมาเยี่ยมเหรอ
อาหลงก็มาเยี่ยม ไปแล้วอีเปรี้ยวไปแล้ว
อาหลงมาเยี่ยมนมเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวไปแล้ว ยังไม่เห็นลงเลยเนี่ย
นมเปรี้ยวไปหาสาวแล้วหาสาวเตี้ยแล้ว
วันนี้ความดันขึ้นนะคะ
เขาบอก
อ้าวอาหลงมา
ไอ้น้องคนนั้นบอกว่าไอ้น้องเขาปั้นน่ะสาววินเทจบอกว่ามันได้เป็นแฟนกันกับเตี้ยอยู่นะไอ้เปรี้ยวอ่ะ
ที่ช่องพี่จันหอม ได้แต่มองนะคะ
เออ
เป็นขันทีแต่ว่ามีแฟนแล้ว
จ้าทุกคนค่ะไอ้
ได้กันอยู่
อืม
ได้เสียกันอยู่
นวลจันทร์นะคะ
อืม
ถ้าเกิดคลอดลูกออกมาเป็นลูกเปรี้ยวแน่ๆเลยช่วยกันเลี้ยงเขาบอก
อืม
ให้ไปรับผิดชอบช่วยเลี้ยงหลานด้วยกัน
<laughs> จ้าคุณนวลจันทร์
เขาบอกว่า ถ้าคลอดออกมาเป็นลูกเปรี้ยวแน่ๆให้ไปช่วยเลี้ยงหลานกัน
แล้วแวะมาอีกรอบนะคะ แล้วแวะมาอีกนะคะค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีพี่อนุวัฒน์ครับคุณมณิการสวัสดีครับคุณกัญญาสวัสดีครับนะคุณ
หน้าตานะคะยิ้มได้แล้วนะคะคงจะหายแล้วนะคะวันนี้
พี่แพทย์อัชราพรหนูนาเป็นอะไรครับน้องเสือ
ค่ะ
<laughs>
ก็ไม่สบายนะเมื่อวานนี้นะครับ
คงจะหายแล้วล่ะค่ะเมื่อวานโอ้ยแม่ถิ่นคิดว่าเอา
ก็ไป
พูดเล่นนะคะก็เลยไม่ได้ดูแลเท่าไหร่นะคะ
ฉีดยานะหมอมาฉีดยาให้ถึงที่นะหนึ่งเข็มแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็นอนหลับไป
จนตอนบ่ายก็ยังนอนอยู่นั่นแหละก็เลย
ทั้งวันทั้งคืนนะครับ
ค่ะ
<laughs> ค่ะหมอมา
เขายังชั่วแล้วค่ะดีกว่าเมื่อวานเยอะ
ครับเขายังชั่วแล้วนะครับ
ได้แต่มอง
ค่ะ พรุ่งนี้ก็คงลุยงานได้อยู่เนาะ
ความดันขึ้นค่ะ
พรุ่งนี้ก็ลุยงานได้ เออพี่เต๋อก็นอน
คือยานี้มันอาจจะทำให้ง่วงเพราะต้องการให้พักผ่อนไง
ง่วง เขาให้พักผ่อน
มีแต่ง่วงนอนกับง่วงนอน
จ้าคุณนวล
ยืนยังโอนเอ็นโอนเอ็นเลยเนี่ย
โอเคคุณนุ
พี่นุนายยืนตอนนี้ยังโอนเอ็นโอนเอ็น
ยืนไม่นิ่งใช่ไหม
อ้าวอ้าว
เลยตอนนี้
ยืนไม่นิ่งนั่งดี
นั่นแหละ
ยืนไม่นิ่งเลยนะสงสัย
กว่า
ก็ไปนอนได้เลยนะไปพักผ่อนให้เยอะๆนะคะจะ
ฤทธิ์ยายังคงอยู่นะครับ
เพื่อนมาเยี่ยมนะคะ
ได้หายไวๆ
ยืน
ค่ะ
ไม่ค่อยไหวใช่ไหมอยากนอนอย่างเดียว
โอ้ยก็มัน
ต้องนอนพักผ่อน
ต้องนอนพักผ่อนให้
ต้องนอนเยอะๆ
ค่ะไปรับชมด้วยกันกับกดสเตชัน
เยอะ
อาจารย์ไลน์มาบอกว่าให้พัก
ค่ะ
ๆค่ะ
2-3 วัน